เอาไม่เอา เป่ายิงฉุบแพ้คนละหนึ่งแปะ
อ่ะ
อ่ะ ไม่ต้องเกรงใจถูกไหม
ไม่เกรงใจ
อันนี้คือเล่น
เล่น
ไม่มีเกรงใจว่าทำงานลุงเอไม่ต้อง
ไม่ไม่นี่เล่นคือเล่นครับ
มา อ่ะ เป่ายิงฉุบนะคนละหนึ่งแปะนะ
อ่ะ
กูก็ไม่ยั้งนะ
อ่ะ
อ่ะ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ มา กูมั่งละอันเนี้ยมา
เป่ายิงฉุบ
มา อืมสนุกกูละเป่ายิงฉุบมา
เป่ายิงฉุบ
อืม
เดี๋ยว
อะไร ก็เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
มา มาเร็ว
เป่ายิงฉุบ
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 เป่า
เป่ายิงฉุบ
หัว
อืม เป่ายิงฉุบไง
หน้ามึงไม่ต้องจริงจังดิอย่าดึงหน้า
ไม่จริงจังเล่นเล่นเล่น
มึงตบเป็นไหมไอ้สัตว์มึงเล่นตรงโหนกไอ้เหี้ย มึง มึงเขาตบเอาเสียงมึงตบเอาเจ็บไปไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ปกติ
มึงเขาตบเอาเสียงมึงก็ตบเอาเจ็บ มึงตบเอาเจ็บไปมึงอย่างนี้มึงตบอย่างนี้เช็ดๆไม่ใช่ดังกึก
ได้ได้ครับได้ได้ เอาใหม่เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้ตบผิดเหลี่ยม เป่า
มึงอย่าโกงนะ
ไม่โกงไม่โกงเป่ายิงฉุบ อ่ะใช่ไม่ใช่ เป่า
กูอะไรนี่ติดแดงใครจะ save save ไปเลย ไม่เหลือ
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ
เอาเสียง
เอาเสียง เสียงนะครับเสียง
มึงเล่นตรงนี้
เสียงไง
มึงเล่นตรงนี้ มึงตรงมึงตรงนี้กูบอกว่าตรงนี้นี่เขาตบกันเขาเช็ดอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
เอาตบใหม่
ได้ไหม
เนี่ย
โอเคแบบนี้นะ
มึงถามกูว่าได้ไหม
ไม่ต้องถามคนโดน
มึง มึงตบกูเสร็จ มึงถามกูได้ไหม
ได้
อืม พอแล้ว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้